Thrall versus Thrall!
For Doomhammer, the elements will destroy you.
ก็โอเคนะครับ น่าจะคอย Zap-O-Matic นะครับ ซึ่งสำหรับ Shaman แล้วการ์ดที่จะแก้ใบค่าลายสองลายเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็คอย Zap-O ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามี minion ไล่หนึ่งนะ เราน่าจะรอคอย Harvest Golem แทนนะครับ แต่เขาลง Scarlet Crusader มาได้ดีมากเลยนะ มันจะมีแอคนะครับ ล็อกไวเทอร์นะครับ
Don't mess with Tusk.
ก็ยังโอเคนะครับ คำถามคือเราจะดอง Swamp Ooze ไว้เผื่อเขามีอาวุธไหมนะครับ ซึ่งผมมองว่าผมไม่อยากดอง เท่าไหร่นะครับ
Do you call that a weapon?
เพราะว่าอาวุธในคลาส Shaman นี่ก็ถือว่าน้อยนะครับ และอีกอย่างที่เขามีเขาน่าจะใช้ไปแล้วนะครับ แย่สุดตอนนี้เขามี Forked Lightning หรือ Lightning Storm นะครับ
The Frost Wolves stand ready.
น่าจะเฮกเลยได้นะครับ
Shields up!
เพื่อที่ tempo ได้เป็นของเรานะครับ เพราะ turn หน้าเรามี Fire Elemental อีกนะ เขาลงอะไรมาเราก็น่าจะเคลียร์ได้นะครับ เขาลงตัวมี Divine Shield ไหมก็จะเยี่ยมเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่ายากนะครับ อีกฝ่ายก็ roll spell totem เอ้ย roll totem ได้ดีนะครับ ได้ทอดนะครับ ตอนนี้เราอยากจะเริ่มกด damage แล้วนะครับ เพราะว่า hand advantage เราเสียอยู่นะครับ แต่ว่า board advantage เราดีกว่านะครับ
I've got a huge gun.
ถ้าโดน เอ็ม ซี ที นี่ก็เจ็บอยู่นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ไม่ได้เคลียร์ยากอะไรนะครับ ก็เหมือนจ่ายสองฮิลสี่นะครับ ไม่ไม่เชิงฮิล ฮิลสี่นะครับ ในเป็นจ่ายสองฮิลเจ็ดนะครับ เพราะว่าเราต้องตีมันทิ้งอีกนะ ซึ่งเขาจะไม่รอดอยู่ดีนะครับ ถ้าเรา top deck Bloodlust นะครับ
There is little time. What you want?
ก็ถือว่า roll Spell Totem ออกสวยอยู่นะครับ ซึ่งเขาน่าจะไม่มี Lightning Storm นะครับ เหมือนจะไม่มีเหตุผลให้เขาใช้นะครับตะกี้มันเขาใช้เล่นหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ บี จี เอส นี่จะเซ็งมากนะเพราะโอกาสมันต่ำมาก อ๋อเขาก็มีการ์ดไล่หนึ่งเยอะอยู่นะครับ ซึ่งโม่ไปหกใบนี่ยังไม่โดน Bloodlust นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มีโอกาสหนึ่งในแปดนะครับ ที่จะจั่วได้ Bloodlust และก็ชนะเกมนี้นะครับ แต่ไม่ได้นะครับ
Time for killing. Overtime.
เรามี Lethal แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ลงบัตรในนะครับ ก็ยังไม่โดนบัตรลัด อ๋อโดนแล้วนะครับ น่าเสียดาย ถ้าออกโมตีพลาดนี่ก็จะเสีย Lethal ไปนะครับ Spell Totem please
Time for Well played.
ก็ตีแมนนะครับ ออกตัวนี้
Thrall versus Uther.
I will fight with honor. For Doomhammer!
เป็นพาลาดินนะครับ มือนี้นี่ก็ไม่ค่อยโอเคนะครับ ก็น่าจะยังคีปไม่อยู่นะครับ เพราะว่ามินเนี่ยนค่าแรงหนักเราก็เยอะนะครับ ในค่าไล่สองเนี่ยมานี่ก็ต้องคีปไว้ก่อนนะครับ เราก็จะเก็บอูสไว้นะครับ
Shields up!
เนาะเขาต้องมี Two Silver แน่นอนนะครับ เพราะ Two Silver ได้เป็นการ์ดที่ดีที่สุดนะครับ
<laughs> It's time for a little blood.
ข อง พาลาดิน
Don't mess with Tusk.
I got this.
ซึ่ง Shaman เจอพาลาดินนี่ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ เพราะมีการเคลียร์โทเทมเราได้แบบ Consecration นะครับ ซึ่งปกติ Consecration นี่ใช้ยังไงก็คุ้มอยู่แล้ว ทำให้เรายิ่งเสียเปรียบไปกันใหญ่นะครับ
Suck steel, swine!
I got this.
ก็โอเคนะครับ ได้เยติ
Reporting for duty.
<laughs> It's time for a little blood.
เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีอาวุธเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะพังอันนี้ไปก่อนนะครับ เพราะค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ
I got this.
นี่จะตีเฟสไปนะครับ ไม่มีเหตุผลให้ไปตีทิศอื่นนะครับ เขาแน่ต้องเป็นฝ่ายตีเข้ามาเองนะครับ ผมไม่เชื่อว่าเขาจะมี Quartermaster นะครับ น่าเสียดายนะครับที่เขาเทรดหมดบอร์ดกับเราได้นะครับ จะเป็น Humanity น่าเจ็บมากนะครับ ไม่ใช่นะครับ
Reporting for duty.
ยังโอเคอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้ใช้ น่าจะยิงทิ้งไปเลยนะครับ การที่เขามีดาบนี่ทำให้เราลง Shaman ไม่ได้นะ
What you want?
เขาดาบเคลียร์โทเทมก็โอเคนะครับ แบบนี้ก็โอเคนะครับ
My new recipe.
เราก็จะอยากได้เฮกของเรานะครับ
Reporting for duty.
ไม่ได้นะครับ เฟลริเวอร์ก็โอเคนะครับ เพราะว่าจะเสียเปรียบมากนะครับ จริงก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขา จะ
Not on my watch.
ทำเด่นได้แล้วก็ได้โมการ์ดเรานะครับ แต่ถ้าปล่อยไปนี่ก็เราก็จะแพ้อยู่ดีนะครับ ก็โอเคนะครับ โมไปแค่สามไป ยังไม่โดนเฮกนะครับ ตาหน้าเราก็จะดาร์กไอออนอันนี้แล้วก็ตีเจ็ดเจ็ดได้นะครับ น่าจะตายแน่ๆนะครับ โอกาสรอดต่ำมาก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
You call that a weapon?
น่าจะแพ้นะครับ เพราะว่าสอง damage นี่พาลาดินก็หาได้ไม่ยากนะครับ
Reporting for duty. Well met.
เขายังขาดหนึ่ง damage อยู่นะครับ มันมี Consecration หรือเปล่า
I hear you got a problem.
ไม่ใช่นะครับ เขาจะตีหน้าหรือเปล่า คำถามตอนนี้คือเรามีโอกาสชนะไหมนะครับ สี่ ห้า หก หกบวกหกบวกเก้าได้สิบห้า เราต้องการสิบเจ็ด damage นะครับ
Hmm. What to do?
น่าเสียดาย ถ้าเรามีสิบเจ็ด damage เราจะบังคับให้เสมอได้นะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ ขาดไปสองนะครับ
I am sorry. You win. I am sorry.
มีแค่ Agent Commander นะครับ เป็นใบเดียวเลยนะครับ ที่จะดีลได้สี่
Throw
damage
versus Valera.
Watch your back.
For Doomhammer!
ก็เป็นมือที่เหมือนจะโอเคแต่ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นคอยฮาร์เวสนะครับ
What's happening?
เราจะเคลียร์ทิ้งนะครับ เพราะเราเคลียร์ได้นะครับ
Get in there and fight, maggot!
ผิดทางนะครับ จะต้องรอโทเทมก่อน
Get in there and fight, maggot!
เดี๋ยวนะครับ ถูกแล้ว นะครับ
Get in there and fight, maggot!
ซึ่งมันก็เป็นการบอกใบ้อยู่นะครับ ว่าเรามีเฟรมถังนะครับ การที่เราเลือกที่ลงนานนะครับ เดี๋ยวให้ใหญ่เขาลงมินเนี่ยนมาก่อนนะครับ อันนี้คอมโบกันในโอเวอร์โหลดนะครับ คำถามคือจะเอาหรือเปล่านะ เราไม่อยากลงเซนจินแน่นอนนะครับซับโอเมติก แล้วฮีโร่พาวเวอร์ เรารอปั๊มได้ โลกไม่น่ามีใบกวาดได้ ยกเว้นเราจะฆ่าโทเทมได้
There is little time. Suffer my wrath!
ลงแซปโอผิดทางนะครับ จริงน่าจะลงตรงนี้นะครับ ตะกี้เชือกมันไหม้เลยรีบไปหน่อยนะ เทิร์นหน้าจะเป็นเฟฟทางและอันบาวเทิร์นต่อไปก็จะเป็น
I wonder.
ดูนโม Shaman ครับ โอ้น่าเสียดายนะครับ เขาฆ่าแซปโอได้นะครับ
Suffer my wrath!
จริงนะการไล่อันนี้กลับขึ้นมือไปนี่ก็แย่นะครับ เพราะว่าเขาจะได้ลงมา ปั๊มอีกทีแล้วก็เอาอันนี้ตีเข้ามานะครับ แต่ถ้าปล่อยไว้บนบอร์ดมันก็จะตีเข้ามาอยู่ดีนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่มากนะครับ ในแง่ว่าเราจะเอา tempo นะครับ เพราะว่าเราก็มี combo ที่จะชนะเขาได้นะครับ โดนโมแล้วก็บัตรลัสนะครับ ก็โอเคนะครับ เทิร์นหน้าน่าจะอยากลงเซน จินนะครับ
Too soon. Hmm.
เขามี backstab หรือเปล่า ถึงคิดนานนะครับ ว่าจะใช้ดีหรือเปล่า เป็นไปได้นะครับ
Tazdingo!
จริงก็ลองลงดูนมัวก็ได้นะครับ เพราะว่าอันบาวก็จะเป็นสามสามเพราะว่าจะตีไม่ได้อยู่ดีนะครับ แต่เซนจินจะ save ตรงที่ว่าถ้าเขามี backstab หรือเขามี damage เพิ่มนะครับ คำถามคือจะเล่นโลภไหมนะครับ ว่าเราโลภเลยก็ได้นะครับ เพราะเรามีบัตรลัดนะครับ ซึ่งโลกนี่ใบเคลียร์จะเป็นเบดเฟอร์รี่นะครับ ซึ่งเขาไม่น่ามีนะครับ แย่กว่านั้นคือใบยกหมดนะครับ ก็โอเคนะครับ ตราบใดที่เขายังไม่มีเบดเฟอร์รี่นะครับ
Well played.
Well,
Thrall versus Rexxar!
วันนี้ก็แปลกนะครับ เจอ Hunter บ่อย
Let the hunt begin
ซึ่งใน Arena นี่
for Doomhammer.
Hunter เป็นคลาสที่ค่อนข้างไม่เก่งนะครับ เพราะว่าตัวการ์ดเวลาพลิกนี่ต้องใช้ synergy ค่อนข้างสูงนะครับทำให้โอกาสหยิบได้ combo ค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็ hero ability นี่ถือว่า ไม่ค่อยดีนะครับ ใน Arena นะครับ ถ้าเทียบกับ hero ability คลาส top ๆอย่าง Rogue Mage หรือว่า Paladin นะครับ ซึ่งถ้าลง Abusive ไปนี่ Hunter จะเคลียร์ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเก็บไว้น่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่า Horn Keeper นี่ ค่อนข้างการันตีว่าเราจะมี minion ให้ Abusive นะครับ Spider Tank นี่ก็เป็น drop สามที่เจ๋งมากๆเลยนะ
Medic! Get in there and fight, maggot!
เราก็จะเคลียร์ได้หมดนะครับบอร์ดนี้ อยู่ที่ว่าเราจะเคลียร์ท่าไหนนะครับ
Elements guide me. Get in there and fight, maggot!
แย่สุดเขามี Unleash นะครับ ถ้าเขาไม่มี Unleash นะก็จะเอาตัวหนึ่งหนึ่งไปโหม่งทิ้งให้หมด อันนี้ก็แย่กว่า Unleash อีกนะครับ ซึ่งเหมือนวันนี้เราเจอ Explosive Sheep เยอะเหมือนกันนะครับ ก็น่าแปลกนะครับ เป็นการ์ดที่
Suffer my wrath!
ถ้าเรา roll totem ก่อน แล้วได้ heal totem ปล่อยให้มัน heal เขาก็จะตีมาอยู่ดี
Suffer my wrath!
For the crusade!
เราก็มีบัตรไนท์อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะจั่วได้หรือเปล่านะครับ น่าเสียดาย
Elements guide me.
I've got a huge
Elements guide me.
เฮ้ย โอ้ย เบลอนะครับจังหวะนี้
Spinning up. Fifteen two.
เราเล่นพลาดเยอะไปนะครับ
You win.
น่าเสียดายมากเลยนะครับ
Well,
เพราะว่า ดูแล้วเรามีโอกาสอยู่นะครับ ซึ่งก็เราก็จะได้สี่สองเปล่าๆมาเหมือนเดิมนะครับ
Thrall versus Valeera.
Watch your back.
For Doomhammer!
แต่เราก็จะจัด position ได้ดีกว่านี้นะครับ ตะกี้ไม่ได้จัด position เลยนะครับ น่าเสียดายมากนะครับ เขาจับคอยนะครับ น่าจะเป็นมินเนี่ยนนะ
<laughs> It's time for a little blood.
อัฟนีเบอร์เซอร์เกอร์ ถ้าเขาตีแล้วเขา knife ไม้เราจะ
Put this apple on your head.
เสียเปรียบนะครับ เพราะว่าถ้าเขาถ้าเราลงอันนี้ไปเขาตีแล้วเขา knife มา เขาก็จะได้ห้าหนึ่งเราจะจัดการไม่ได้นะ แทบไม่มีทางไหนเลยนะครับ ที่เราจะไม่ได้ตี Knife Juggler นะครับ ยกเว้นว่าเขาจะมี Backstab หรือเขาจะมี minion ค่าไล่หนึ่งนะครับ
So many options.
หรือไม่ก็มี Sun Cleric แล้วก็ Backstab ซึ่งน่าจะไม่มีนะครับ เขาคิดนาน Eviscerate ก็ได้นะครับ ถ้าเขาจะยอม Eviscerate Harvest Golem นะครับ
Meet you soon. One shot, one kill.
อืม อันนี้ก็ได้นะ เราก็มี Lightning Storm อยู่นะครับ แต่จั่วไม่ได้นะครับ
Shields up!
เหมือนวันนี้เราเห็น Avani Berserker เยอะมากเลยนะครับ ต้องหวังให้เขายิงหน้านะครับ ก็โอเคนะครับแบบนี้ เขาจะตีแล้วก็เอามีดแล้วก็ตีหน้าเรา
I got this.
จริงๆแล้ว turn หน้านี่ยังไม่ใช่
So many options.
turn ที่ดีนะครับ เพราะว่า เราขาดหนึ่ง mana นะครับ
Mistakes were made.
Spiteful Smith นี่ก็เป็นการ์ดที่น่ากลัวนะครับ ในโลกนะครับ
Give me a quest.
I'll choose soon.
จังหวะนี้ก็ค่อนข้างแย่แล้วนะครับ เขาจะดีลได้อย่างต่ำแปด damage นะครับ แล้วเราก็ต้องยอมแลกแบบไม่คุ้มไปนะครับ เรามีโอกาสคือเราจั่วได้ Lightning Storm นะครับ ไม่ก็จั่วได้ไฟ Elemental อีก
Dragno, stupid!
มาช้านะ Storm Force ไปนะ
You win.
น่าเสียดายครับเกมนี้ เราจั่วไม่ได้ไปว่า drop สองขึ้นไม่ดีนะครับ แต่ที่เสียดายที่สุดคือเกมก่อนหน้านะครับที่เล่นพลาดไป turn หนึ่งนะครับ เงินรางวัลก็คุ้มอยู่นะครับ ก็ได้การ์ดไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่งแบ็คล็อกก็ใกล้จะมานะครับ แต่ว่ามันมาขาดช่วงอยู่ งั้นน่าจะเก็บเงินทันอยู่นะครับ สามพันห้าร้อย โกนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ วันนี้ก็เป็นอย่างนั้นบ้างครับ แล้วก็ได้ deck ที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่เล่นพลาดไปทำให้ได้สกอร์ค่อนข้างต่ำนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ